ประตูผีที่ห้องนอน ผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเรื่องแบบนี้ในชีวิตจริง บ้านหลังนั้น บ้านไม้เก่าๆที่ผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ มันไม่ใช่บ้านธรรมดา มีบางอย่างผิดปกติที่ผมไม่เคยคาดคิดว่าจะเจอ ผมไม่รู้จะเริ่มเล่าอย่างไรดี แต่ผมต้องเล่าให้หมดทุกอย่าง ผมซื้อบ้านหลังนี้มาในราคาถูกมาก เพราะเจ้าของเก่าหนีไปอยู่ที่อื่น ไม่เคยมีใครอยู่บ้านนี้นานๆ บ้านมันเก่า ผุพัง จนแทบจะถล่มลงมา แต่สิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อ ไม่ใช่แค่เพราะราคาถูก เพราะบ้านหลังนี้อยู่ในทำเลที่ดีใกล้กับที่ทำงานผม แต่มีประตูบานหนึ่งในห้องนอนของผมที่ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ มันเป็นประตูไม้สีดำขนาดเล็ก ไม่เหมือนประตูอื่นๆในบ้าน บานประตูนี้ถูกทาสีดำขลับ และไม่มีลูกบิด ไม่มีรูกุญแจ มันถูกปิดสนิทตลอดเวลา เหมือนไม่เคยถูกเปิดมานานแล้ว คืนแรกที่ผมอยู่ในห้องนอน ผมนอนหลับไปตามปกติ จนกระทั่งกลางดึก ผมได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่ประตูบานนั้น เคาะ เคาะ เป็นเสียงซ้ำๆ เบาๆ แต่คงที่มาก ผมลืมตาขึ้นมอง แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมลุกขึ้นและไปยืนหน้าประตู แต่ประตูไม่ขยับวันถัดมา ผมลองถามเพื่อนบ้านแถวนี้เกี่ยวกับประตูบานนี้ ไม่มีใครกล้าพูดถึง ทุกคนบอกว่าไม่ควรยุ่งกับประตูนั้น และแนะนำให้ผมอย่าเปิดมันเด็ดขาด ผมยิ่งรู้สึกอยากรู้มากขึ้น ทำไมถึงไม่ให้เปิด มันซ่อนอะไรไว้ คืนต่อมา เสียงเคาะดังขึ้นถี่ขึ้น จากที่เคาะเบาๆ กลายเป็นเสียงดังและหนักขึ้น ผมเริ่มกลัวเล็กน้อย แต่ก็ยังอยากพิสูจน์ ผมใช้มือผลักประตูบานนั้นเบาๆ มันไม่ขยับเลย แต่ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้ในความมืด เธอกระซิบเรียกชื่อผมซ้ำๆว่า ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ผมกลั้นใจ ลุกขึ้นและหันไปมองรอบห้อง แต่ก็ไม่มีใคร ผมเริ่มรู้สึกหนาววูบวาบเสียงนั้นยังคงดังอยู่ในหัวผมไม่หยุด ตั้งแต่นั้นมาผมฝันร้ายอย่างต่อเนื่อง ผนังห้องดูเหมือนจะบีบเข้ามาเรื่อยๆ มืดมนและเย็นยะเยือก เหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังจับตามองผมอยู่ ผมเห็นภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในชุดสีขาวยืนอยู่มุมห้อง แต่พอผมหันไปมองอีกครั้ง เธอก็หายไป เหลือไว้แค่ความเงียบและความหนาวเหน็บ ผมพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ในอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับประตูบานนั้นเลย แค่บ้านไม้เก่าที่ถูกปล่อยร้างมานาน จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมพบสมุดบันทึกเก่าซ่อนอยู่ใต้ผืนไม้ในห้องนอน มันเป็นสมุดของเจ้าของบ้านเก่าที่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับประตูบานนั้น สมุดเล่มนั้นบอกว่า ประตูนี้นำไปสู่ห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายมานาน และในนั้นมีเรื่องราวอันน่าสยดสยองเกี่ยวกับเด็กหญิงคนหนึ่งที่หายตัวไปอย่างลึกลับ สมุดบันทึกเขียนไว้ว่า เด็กหญิงคนนั้นเคยถูกขังในห้องใต้ดินด้วยเหตุผลบางอย่าง และตั้งแต่นั้นวิญญาณของเธอก็ไม่เคยไปไหน ผมอ่านจนใจสั่น มือสั่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอมองมาที่ผมแล้วยิ้มแห้งๆ ช่วยฉันด้วย เธอกระซิบด้วยเสียงอ่อนแอ ผมยืนไม่ไหว ใจผมแตกสลายเมื่อเห็นเธอร้องไห้ และจ้องมาที่ผมเหมือนหวังจะให้ผมปลดปล่อยเธอ ผมพยายามถามว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอต้องติดอยู่ที่นี่ เธอไม่ได้ตอบ แต่เสียงเพลงเปียโนดังขึ้นอีกครั้ง และบรรยากาศเย็นเฉียบก็พัดผ่านตัวผม ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงผู้ชายดังขึ้นจากความมืด เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธและความแค้น เจ้ามนุษย์โง่ เข้ามายุ่งกับสิ่งที่ไม่ควรยุ่ง เสียงนั้นพูดขึ้นอย่างดุดัน ผมหันไปมอง เห็นชายร่างใหญ่ในชุดเก่าผู้หนึ่ง ยืนอยู่เงียบๆ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยไฟแห่งความโกรธ เขาบอกผมว่า เขาคือเจ้าของบ้านเก่าคนแรก และเป็นคนที่ขังเด็กหญิงคนนี้ไว้ในห้องใต้ดินด้วยเหตุผลที่ไม่มีใครรู้ เด็กหญิงคนนั้น เธอไม่ได้บริสุทธิ์เหมือนที่แกคิดไว้ วิญญาณเธอถูกคำสาปกลายเป็นสิ่งที่มืดมนและอันตราย ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา แกกำลังปลุกสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก เขาพูดซ้ำๆด้วยความไม่พอใจ ผมเริ่มรู้สึกว่าผมติดอยู่ในกับดัก ผมไม่สามารถออกจากห้องใต้ดินนี้ได้ ประตูที่ผมเดินลงมาก่อนหน้านี้ถูกปิดแน่นไม่มีทางเปิด ผมพยายามใช้มือถือโทรขอความช่วยเหลือ แต่สัญญาณขาดหายหมด โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณแม้แต่น้อย ในความมืด ผมเห็นเงาของเด็กหญิงเดินเข้ามาหาผม ใบหน้าของเธอชัดเจนมากขึ้น มีหยดน้ำตาไหลลงมา ช่วยฉันที อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่คนเดียว เธอร้องไห้ แต่พอผมพยายามจับมือเธอ ร่างของเธอกลับเย็นเฉียบและโปร่งใสเหมือนควันไฟ เสียงเพลงเปียโนดังกึกก้องจนแทบจะทำลายแก้วหู ผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างดึงผมลงไปสู่ก้นเหวที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ในที่สุดผมก็พบทางออก ผมวิ่งหาทางขึ้นบันไดทันทีก่อนที่จะหมดสติไป เมื่อผมตื่นขึ้นมา ผมพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นห้องนอนของผมเอง หายใจแรงและเหงื่อท่วมตัว ประตูบานนั้นถูกปิดล็อกเหมือนเดิม และไม่มีเสียงเพลงหรือเสียงเคาะใด ๆ อีก แต่ผมรู้สึกว่าความมืดบางอย่างยังคงอยู่ในบ้านหลังนี้ รอเวลาที่จะกลับมาอีกครั้ง หลังจากคืนที่ผมหลับไปพร้อมกับความรู้สึกสับสนและหวาดกลัว ทุกอย่างในบ้านดูเหมือนจะกลับมาปกติ ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีเสียงเพลงจากเปียโน ไม่มีร่องรอยของเงาเด็กหญิงในชุดขาวเลย ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเป็นแค่ฝันร้าย หรือจิตใจผมเล่นตลกกับตัวเอง แต่ความสงบเงียบนี้กลับทำให้ผมรู้สึกแย่ลงกว่าเดิม เหมือนว่าบางอย่างในบ้านหลังนี้ถูกปิดฝังเอาไว้ลึกๆ และผมได้ปลุกมันขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ ผมเริ่มสังเกตความผิดปกติในตัวเอง ร่างกายผมเริ่มมีอาการแปลกๆ กลางวันผมยังทำงานได้ตามปกติ แต่พอค่ำมืดมาเยือน ผมจะรู้สึกเหนื่อยล้า หายใจติดขัด และมีเสียงกระซิบในหัวซ้ำๆว่า ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย จนผมแทบคลั่ง ผมพยายามจะบอกกับคนรอบข้าง แต่ไม่มีใครเชื่อ ผมดูเหมือนคนบ้า พูดถึงผี วิญญาณ และประตูบานนั้นที่ไม่มีใครกล้าลงไปดู คืนหนึ่ง ขณะที่ผมนอนอยู่บนเตียง ใจผมก็เต้นแรงอีกครั้ง ผมได้ยินเสียงฝีเท้าลงบันไดที่ประตูบานนั้นอย่างชัดเจน และเสียงเปียโนดังก้องในหูอย่างน่ากลัว ผมหันไปมองประตูบานนั้นอีกครั้ง เหมือนมีแสงจางๆส่องออกมา ผมลุกขึ้นและเปิดประตูบานนั้นด้วยมือที่สั่นเทา ในความมืดใต้ดินครั้งนี้ มีเด็กหญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า เผชิญหน้ากับผม ดวงตาของเธอส่องแสงวาวับเหมือนดาวบนท้องฟ้า แต่คราวนี้เธอไม่ร้องไห้ เธอยิ้มร้ายกาจและพูดว่า ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ทันใดนั้น ผมรู้สึกเหมือนจิตใจของผมถูกฉีกออกจากร่าง มีบางอย่างเข้ามาแทนที่ที่ใจผม ผมมองเห็นตัวเองยืนอยู่ในห้องใต้ดิน ใต้ร่างของผมคือร่างเด็กหญิงในชุดขาวที่ยิ้มเย้ยผมอยู่ เธอไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นผู้ที่ควบคุมทั้งหมด เสียงนั้นดังขึ้นในหัวผม ทุกอย่างที่ผมเคยคิดว่าเป็นแค่ความกลัว ความเศร้า ความโดดเดี่ยว กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมวิญญาณที่เด็กหญิงนั้นวางแผนไว้ ผมไม่ได้ถูกตามหลอก แต่ถูกสิงสู่อยู่ในร่างที่ถูกสาป ผมกลายเป็นวิญญาณผู้ติดอยู่ในห้องใต้ดิน ที่ต้องเฝ้ารอเหยื่อคนต่อไปมาปลดปล่อย และประตูบานนั้นคือทางผ่านระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของวิญญาณที่ถูกสาป ผมยืนอยู่ในความมืดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมไม่ใช่คนที่เปิดประตู ผมเป็นคนที่ถูกขังอยู่หลังประตูนั้น และเสียงเพลงเปียโนยังดังอยู่ทุกคืน พร้อมกับเสียงเคาะประตูจากโลกภายนอก